ลานก็จะ มีกี่โซนเอ่ยมีนี่นะครับจะมีอย่างนี้ยาวเลยนี่คือ จุดสังเกต ก็เป็นการรีวิวลานเอาแล้วกันนะครับเนี่ย บ๊ายบาย เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูลานตรงนี้ขึ้นเลยมาจาก ตัวลานตะเพินคี่ เห็นไหม มะม่วงแก้วกับ ยอดเขาเทวดา เนี่ย มีเสียงเพลงได้สำเนียงแต่ไม่เห็นเจ้าของกล้อง นี่ผม แต่อยากลองกับฝนดูนะครับ เริ่มเข้าทางลูกรังแล้วครับเมื่อกี้จอด <coughs> กินก๋วยเตี๋ยวมาถึงทางเลี้ยวก็ลืมหยิบกล้องถ่ายก็อันนี้คือจุดเริ่มต้นแล้วนะครับ เข้าเดี๋ยวผมจะไปอ่านกิโลข้างหน้าว่า ไปกี่กิโล ก็คือผมจะไปนอนที่ลานตะเพินคี่ ในนี้เขียนไว้13 กิโล ผมถึงว่า GPS ถึงได้บอกว่าอีกตั้ง40 นาที นี่นะครับโอเคเดี๋ยว ค่อยๆขับไปกัน ไม่รู้มีเสบียงขายหรือเปล่า พอเริ่มตามพยากรณ์วันนี้คือวันที่ 22 พฤษภาคม 2566 นะครับ มี วันนี้คือวันเริ่มต้น ของฤดูฝน อย่างเป็นทางการของประเทศไทยแล้ว ก็จะได้นอนเย็นๆกันโอเคครับ ทางก็เริ่มแคบลงนะครับ ก็คือแคบในที่นี้ก็คือสวนอาจจะต้องหลีกต้องหลบกัน แล้วก็ ผมเห็นมีร่องรอย น้ำฝนค้างอยู่ก็อาจจะ มีฝนนะฮะที่นี่ แต่ตอนนี้อุณหภูมิ
38
38 องศาเห็นไหมเอ่ย เมื่อกี้ตอนขับมานี่ขึ้นมาถึง 41 องศานะครับพอเข้ามาใน เส้นทางนี้ก็เหลือ 38นอนเนี่ยความสูงอยู่น่าจะอยู่ระดับ 800 เหนือระดับน้ำทะเลเกือบเกือบ 900 ครับแต่ไม่ถึง แต่ถ้าขึ้นยอดเขาเทวดา 1,100 จากระดับน้ำทะเล ปานกลางนะครับโอเคมีน้ำขังนะครับ โอเค แสดงว่าฝนลงพอสมควร ใช้ได้ นี่นะฮะจะเห็นเลยว่า ฝนน่าจะตก พอสมควร
วันนี้ก็ครึ้มมาแล้วนะเนี่ย
วันนี้ได้นอนกลางสายฝนสบายสบาย โอเคเนินนี้จะเป็นเนินชันนะครับก็เหมือนมีรถมาปาดหน้าดินออกไปอะครับ มันก็ อาจจะ ตอนรถปั่นขึ้นมาครับเขาอาจจะเป็นเลนเอาเลนออกไปครับ โอเค เมื่อกี้ผมผ่านตรงหน่วยหน้าหน่วยก็ไม่มีคนอยู่ เดี๋ยวค่อยขึ้นไปดูข้างบนครับไม่เป็นไรข้างบนน่าจะมีเจ้าหน้าที่อยู่
33
นี่นะครับเหลือ33จาก38 39เมื่อกี้ อยู่บนถนนหลวงขึ้นมาถึง41เลยครับ โอเคครับผมหวังว่าคืนนี้จะได้ความเย็นนะ โอ้โหมีลานกางเต็นท์ไร่อจุนยู โอ้โหมีด้วยนะฮะ อ๋อมันไม่ใช่เป็นของอุทยานอย่างเดียวด้วย ไร่สี่พี่น้องอันนี้คือข้างล่างนะตะเพินไอ้ ลำตะเพินมั้งอันเนี้ย เนี่ย แล้วนะครับนี่คือตรงนู้นตรงนู้นก็คือทางขึ้นมา แล้วก็ห้องน้ำอยู่นู่น แล้วก็ตรงนี้เป็นลาน แล้วก็จะมีห้องน้ำตรงนี้อีกจุดหนึ่ง ก็ ลานก็จะ มีกี่โซนเอ่ยมี สามารถประกอบอาหารได้โซน B ตรงนี้คือ B นะครับก็ประมาณนี้ เมื่อกี้เจ้าหน้าที่บอกว่ามีเอกชนอยู่ข้างใน นี่แหละครับเขา ผมดูรีวิวมาแล้วล่ะแต่ห้ามเอารถขึ้นมา ผมต้องนอนในเจ้า Sky Blue ครับ เฮ้ย บ๊ายบาย ไม่ได้นอน ฉันไม่ได้นอนหรอก เสียดายเอารถขึ้นมาไม่ได้ นี่นะครับจะมีอย่างนี้ยาวเลยนี่คือ จุดสังเกต ก็เป็นการรีวิวลานเอาแล้วกันนะครับเนี่ย บ๊ายบาย มีน้ำ นี่นะครับยอดเขาเทวดา สูงสุด 1,123 เมตร จุดนี้800นะครับ โอเคสงสัยเดี๋ยวผมเข้าต่อดีกว่า จะมีของเอกชน นี้เราออกจาก ลานตะเพินคี่มาแล้ว กี้ขึ้นไปดูลานแล้วนะครับแต่ว่า ขอดูของ เอกชนนิดนึง เนี่ยมันจะมีเต็มไปหมดเลยมีน้ำตก
อืม
มีถ้ำ ยอดเขาเทวดาก็ต้องไปทางนี้เขาบอกให้ไปทางเดียวกับยอดเขาเทวดา นี่นะครับ ก็เดี๋ยวลองดูกัน
หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อการท่องเที่ยวเชิงทาง
เนี่ยเขาบอกไล่อจู ไป เดี๋ยวแวะทีละลานเลย
อืม
ชื่อไร่อะไรไม่รู้นะครับแต่เป็นทางที่
ไร่น้องแชมป์
เขาจะขึ้นยอดเขาเทวดานะครับคือยอดเขาเทวดานี้ต้องเดินขึ้นประมาณ900 เมตรนะครับ เกือบ1 กิโล แต่เดี๋ยวขอดูจุดกางเต็นท์เอกชนนิดนึง
ทางว่า ยาก
มีจุดไหนบ้าง เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูลานครับลานตรงนี้ขึ้นเลยมาจาก ตัวลานตะเพินคี่ของอุทยานนะครับก็ จะมีลานกางเต็นท์เอกชน หัวละ100นะครับก็ประมาณนี้ บรรยากาศอย่างที่เราเห็น นี่นะครับเดี๋ยวผมเนี่ยทางที่รถเข้านี่คือเข้ายอดเขาเทวดาครับแต่ต้องไปจอดรถ ไปเดี๋ยวเราลองไปดูอีก 2-3 ลานแถวๆนี้ ไปกับเจ้า Sky blue ไปนี่ช่องของเรานะ นั่นนะครับข้างล่างก็จะเป็นอีกลานหนึ่ง นะครับก็100เหมือนกันครับขับรถมีทางอยู่ตรงนู้นนะครับ อันนี้ให้ดูก็เป็นการ ถ้าผมไม่ได้นอนในนี้ก็ถือว่าเป็นการสำรวจลานครับ สำรวจลานกางเต็นท์ มีอันนี้อีก100 เมตร คือตรงนี้เราก็นอนเนี่ยถ้านอนเราก็ต้องมาเนี่ย
อืม
เห็นนะ รถขึ้นตรงนี้พึ่ง
อืม
ให้เลือกนะให้เลือกไว้นะ
อืม บ้านน้องเตย
อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในก่อน ทางขึ้นยอดเขาเทวดานะครับ เดี๋ยวเราลองขึ้นไปดู แต่ไม่ใช่ขึ้นไปถึงยอดนะครับ น่าจะเป็นที่จอดรถหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ
ที่จอดรถเมื่อกี้เขาเขียนไว้ตรงนั้นว่าให้จอดตรงนี้
สุดแค่นี้ โอเคเดี๋ยวเรากลับรถครับ ได้แค่นี้นะครับ ทางศึกษาอ๋อทางขึ้นก็คือตรงนี้เลยนี่ที่เห็นนี่เลย
อืม
โอเค ทางชันๆแบบนี้เลยนะครับ ก็ น้องขึ้นมาจอดแต่จอดไม่ได้นะครับเดี๋ยวต้องเอาลง ผมมาดูเฉยๆมาสำรวจลานยังตัดสินใจไม่ได้เลยครับ ว่าจะเอายังไงดี เส้นทางสำรวจธรรมชาติ เดี๋ยวไปดูนิดนึงครับ ยอดเขาน่าจะเป็นยอดนี้นะครับ โอเคเขาบอกไว้800 เมตร นี่นะครับ เดี๋ยว ผมค่อยตัดสินใจอีกทีเนาะ ก็ ยังไม่รู้เราจะนอนบนนี้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวไปดูลานอีก 2-3 ลานก่อนนะครับ ค่อนข้างชันเนี่ยดูรถจอดเอียงพอสมควร โอเคครับ ชันนะครับ ใช้ เกียร์โฟลงก็จะดึงนี่ผมไม่ได้เบรกนะครับ นี่คือ engine brake จากเกียร์โฟด้วย เดี๋ยวลองดูอีกสักลานสองลาน ก็ดู นะครับมี เป็นภูเขาหัวโล้นไปส่วนหนึ่งแล้ว เป็นพื้นที่อุทยานนะครับในนี้ ก็เป็นไปตามนี้แหละครับถ้าอันที่เห็นในรูปนะ โอเคเดี๋ยวไปดูลานก่อน มีแต่ทางชันๆนะครับ แถวนี้ เดี๋ยวเราขึ้นมาดูนิดนึง แต่ตรงนี้เห็นหุบเขา เห็นไหม
อืม
เดี๋ยวเราลงก่อน
มีคนหรือเปล่าไม่รู้นะเนี่ย
แต่ตรงนี้จะอยู่สูงนะ
แต่ตรงเนี้ยเห็นวิวหมด
เนี่ย
อืม
เห็นไหม
ตรงนี้จะเห็นวิวสวย
มากับมะม่วงแก้วกัน เขา รู้สึกตรงนี้เลี้ยวลงไปได้มั้งสเต็ปนั้น แต่ห้องน้ำมาอยู่นี่ เดี๋ยวเดินไปดู เพิ่งก็รอตรงนี้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำนิดนึง ยอดเขาเทวดานะครับถ้าจะขึ้น นี่นะก็น่าจะเป็นอีกหลังหนึ่ง เดี๋ยวไปดูห้องน้ำให้ก่อนนะ จะเป็นลานโล่งๆเลยครับอยู่บนยอดหนึ่ง นู่นตรงนี้ผมก็เห็นอีกยอดนึงไกลๆ มีอ่างล้างจานไม่ใช่อ่างล้างจานหรอกอ่าง เป็นตักอาบนะครับ ห้องน้ำ น้ำเขาน้ำไม่ได้ใสนะครับ น้ำค่อนข้างขุ่น โดยรวม ได้ระดับหนึ่ง นี่แหละครับ ห้องก็เหมือนบน เขา บางกะมาครับ ตอนนี้ไม่มี เจ้าหน้าที่เจ้าของอยู่ แล้วมีลานสเต็ปล่างอีกลานหนึ่ง นี่นะครับ เอาละเดี๋ยวเราตัดสินใจกัน เพิ่งเดินขึ้นมาดูข้างบน นี่คือยอดเขาเทวดานะครับ ลานเนี้ย ลุงดอง ลุงดอง นะครับ บ้านรักเขาเขาเทวดาจังหวัดสุพรรณบุรี ตรงนี้เลย อันนี้เป็นน่าจะเป็นพื้นที่ส่วนกลางนะครับ แล้วก็ตัวลานก็ ประมาณนี้เลยถามว่า ชอบไหมก็ชอบนะ ตอนนี้ยังไม่เจอเจ้าของลานนะครับ จริงๆผมอยากนอนจุดนี้ แต่เขาเขียนว่าห้ามเอารถขึ้นมา ตรงนี้มีชิงช้า แล้วก็มีวิว ตรงนู้นน่าจะเป็นลานที่เราผ่านมา ลานนู้นจะเป็นอีกแบบหนึ่ง นี่นะครับ แผนให้ดู มีกระต๊อบอยู่ 3-4 หลัง อันนี้เป็นร้านกาแฟนะครับ โอเค ชมวิวกันประมาณนี้ ก็ มีเสียง ฝนนะครับ เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับอันนี้เป็น ไร่ข้าวฟ่าง แต่ผมยังไม่รู้ว่าจะเจอ เจ้าของหรืออะไรหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวขอจอดรถลงไปถ่ายก่อนนะ นู่นไงที่เราขึ้นไปเมื่อกี้ ที่นี่กลางสวัสดีครับกลางคนเท่าไหร่เอ่ย
คนละร้อยค่ะ
เมื่อกี้ผมขึ้นมาข้างบนผมชอบบนนู้น บนนู้นก็100ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเหมือนกัน
แต่ตรงนี้มันมองไม่เห็นอะไรนะ
เห็นแต่เขาเทวดาเนี่ย
ห้องน้ำมี ตรงนู้น
ใช่
กับข้างล่าง เดี๋ยวผมลอง <laughs> คุยกับแฟนดูว่า แล้วศาลานั้นก็คือใช้ได้
ใช้ได้เลยค่ะ ดูถ้าฝนจะตกอะค่ะ
อืม แล้วเมื่อวานฝนตกไหมคะ
ตก
ตกทุกวันนั่นแหละเห็น
อ๋อถึงว่าเพราะว่าทางเข้ามามีน้ำ
แต่ไม่เยอะค่ะเพิ่งตกเมื่อวานนี้เองอะค่ะ
อืม
ตรงนี้ก็ได้เนาะ
ค่ะ ถ้ากลัวฝนก็เข้าแค่ได้อะ
ถ่ายแค่นั้นเดี๋ยวเราจะดูมุมรถ
ถ้าฝนตกเยอะก็เข้าห้องได้เลยค่ะ
ตอนนี้เราต้องมาหลบฝนอยู่ในกระต๊อบแล้วนะครับ เพราะว่า ลานบนนู้นตอนแรกผมก็ว่าจะ ขึ้นไปอะครับแต่ว่า ถ้าอยู่เนี่ยต้องกางให้เสร็จก่อน แล้วก็ต้องสู้กับลมด้วย ตอนนี้เราอยู่ในนี้ นี่เลย ก็สำหรับหลังนี้เป็น2ชั้นนะครับเป็นเรือนจั่วสามเหลี่ยม ก็ใครสนใจก็500 บาทมีห้องน้ำในตัวนะครับ วิวสวยๆอย่างนี้เลย โอเคครับ กางได้นะครับ เนี่ยทำเป็นเรือนเหมือนเรือนต้นไม้ ก็เดี๋ยวผมมาถ่าย รีวิวห้องน้ำ ก็จะเป็นแบบ บ้านๆนี่แหละครับ ตักอาบ เนี่ยครับประมาณนี้เอง นะครับ หัวละ100ขึ้นไปกลางบนแคร่ได้ นะ ตรงนี้ก็เป็นสวนค่อนข้าง ร่มรื่นเลย อันนี้ ตอนนี้คือเวลา8 โมงนะครับ กรีดยางไม่เหมือนทางใต้ นะครับ ก็โอเค โต๊ะก่อนก็แค่นี้เอง โต๊ะพับมา เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็ ออก เราจะลอง นี่นะครับ ไร่ข้าวฟ่างนะครับเมื่อกี้เราขึ้นไปสำรวจลานนู้นมาจริงๆอยากอยู่เงียบๆคนเดียวไม่คนเดียวแหละครับมากัน2 คน โอเคนะครับผมให้ดูผมเอาร่มมาแล้วหนึ่งแล้วนะครับ สอง ขอให้ฝนไม่ก็คือเทจากตรงนี้มาอย่างก็เป็นลงด้านนู้นนะครับลงด้านนั้น ที่เป็นห้องนอน เจ้า Sky Blue นะครับ มุ้งยังไม่ได้กางนะ ก็คือแบบนี้เลย ครับ